วิชาคณิตคิดไปแล้วใจไม่ยอ เราไม่ท้อเรื่องเรียนเพียรศึกษา เด็กเก่งคณิตเป็นคนดีมีปัญญา จะพัฒนาตัวเราและชาติไทย
เด็กเก่งคณิตคิดไปแล้วใจไม่หวั่น จะรักกันไม่หลบหนีหาย เด็กเก่งคณิต
เด็กเก่งคณิต
คิดสบาย เราทั้งหลายพร้อมใจกันทุกเวลา เด็กเก่งคณิตจะทำดี ทั้งวันนี้และวันข้างหน้า เด็กเก่งคณิตจะนำพา จะนำวิชาไปสู่ลูกหลานไทย เด็กเก่งคณิตคิดไปแล้วใจเป็นสุข เราไม่ทุกข์เหมือนเด็กไหนไหน เราไม่ยุ่งเหมือนเด็กอื่นใด เด็กเก่งคณิต พร้อมใจที่โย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 
สวัสดีค่ะเด็กๆคะพบกันอีกเช่นเคยนะคะกับสาระคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะคะ คุณครูชื่อคุณครูลัคคณาถาวรพันธ์ค่ะวันนี้นะคะเนื้อเรื่องที่เราจะได้เรียนกันก็คือการเรียงลำดับจำนวนซึ่งเป็นเนื้อหาต่อต่อจากครั้งที่แล้วนะคะครั้งที่แล้วเราเรียนเรื่องเปรียบเทียบจำนวนครั้งนี้นะคะเราลองนำเอาจำนวนหลายๆจำนวนนะคะมาเปรียบเทียบกันแล้วเรียงลำดับจำนวนเหล่านั้นดูนะคะ ก่อนที่เราจะไปเรียนเนื้อหากันนะคะ คุณครูนะคะก็เช่นเคยอยากจะให้นักเรียนฝึกคิดเลขเร็วก่อนวันนี้คุณครูนำมาฝากนักเรียนสี่ข้อด้วยกันค่ะนะคะ นักเรียนเตรียมกระดาษนะคะเตรียมสมุดดินสอให้พร้อมนะคะเราจะมาเริ่มนะคะคิดเลขเร็วกันวันนี้คุณครูมีมานำมาฝากนักเรียนสี่ข้อด้วยกันนะคะข้อที่หนึ่งนะคะสิบห้าบวกสิบหกบวกสิบสี่นะคะเป็นการบวกเลขหลายจำนวนนะคะวันนี้ซ้อมก่อนเอาแค่สามจำนวนพอนะคะสิบห้าบวกสิบหกบวกสิบสี่เท่ากับเท่าไหร่นะคะนักเรียนคิดหาคำตอบค่ะ ให้เวลาคิดสักครู่นะคะ คงจะได้แล้วนะคะเราไปต่อที่ข้อสองกันเลยนะคะข้อสอง สามสิบห้าบวกยี่สิบสองบวกสามสิบห้าเท่ากับเท่าไหร่ สามสิบห้าบวกยี่สิบสองบวกสามสิบห้าเท่ากับเท่าไหร่ ข้อที่สามนะคะได้คำตอบแล้วนะคะข้อที่สองครูใจร้อนวันนี้นะคะครูเห็นเด็กๆของคุณครูเนี่ยนะคะเริ่มที่จะคล่องบวกเลขได้คล่องแล้วนะคะคุณครูก็เลยนำการบวกและลบมานะคะมาฝากนักเรียนนะคะข้อที่สาม เจ็ดสิบแปดบวกสิบสองลบยี่สิบสี่เท่ากับเท่าไหร่ เจ็ดสิบแปดบวกสิบสองลบยี่สิบสี่เท่ากับเท่าไหร่นะคะข้อที่สามผ่านไปก็คงไม่ยากนะคะ รักคนนิดหน่อยนะข้อที่สี่สุดท้ายสี่สิบห้าลบสิบลบยี่สิบลบสิบแปดค่ะ สี่สิบห้าลบยี่สิบลบสิบแปดเท่ากับเท่าไหร่ นักเรียนคิดหาคำตอบนะคะลองดู แล้วเดี๋ยวเราจะมาเฉลยกันนะคะแล้วคุณครูก็จะบอกเทคนิคในการคิดเลขเร็วเพิ่มให้นักเรียนนะคะ ค่ะเรามาเฉลยกันข้อที่หนึ่งนะคะนักเรียนสามารถนะคะที่จะบวกนะคะ ไปได้เลยหรือสามารถสลับที่กันได้เพราะว่าการบวกมีสมบัติของการสลับที่นะคะโดยที่คำตอบไม่เปลี่ยนแปลงสิบห้าบวกสิบหกบวกสิบสี่เพื่อให้รวดเร็วยิ่งขึ้นนักเรียนอาจจะเอานำเอาสิบหกบวกกับสิบสี่นะคะแล้วค่อยมาบวกกับสิบห้าก็ได้นะคะ เป็นการสลับที่นะคะ ตอนนี้เราเอาสิบหกบวกกับสิบสี่เพื่ออะไรนะคะเพื่อทำผลลัพธ์ให้ได้เท่ากับสิบนะคะสิบหกบวกสิบสี่ได้เท่ากับสามสิบ สามสิบบวกเพิ่มอีกสิบห้ากลายเป็นสี่สิบห้าค่ะจะได้คำตอบที่รวดเร็วนี่คือเทคนิคอีกอย่างหนึ่งของวิธีการบวกนะคะคือจับคู่รวมกันให้ได้เท่ากับสิบนะคะ ข้อที่สอง สามสิบห้าบวกยี่สิบสองบวกสามสิบห้าข้อนี้เช่นกันค่ะนักเรียนอาจจะบวกจำนวนที่หนึ่งกับจำนวนที่สามก่อนเพราะมองแล้วมันจับคู่รวมกันได้เท่ากับสิบพอดีสามสิบห้าบวกสามสิบห้าเท่ากับเจ็ดสิบ เจ็ดสิบบวกยี่สิบสองเท่ากับเก้าสิบสองค่ะนะคะนี่คือเทคนิคง่ายๆเลยมองหาตัวเลขนะคะที่จับคู่รวมกันแล้วได้เท่ากับสิบ ข้อที่สามนะคะเจ็ดสิบแปดบวกสิบสองลบยี่สิบสี่ค่ะนะคะคำตอบก็คือหกสิบหกนะคะข้อนี้ควรระวังนะมีการดำเนินการสองชนิดนะคะมีบวกและมีลบนะคะ ต่อไปข้อที่สี่ สาม เอ่อ สี่สิบห้า ลบ ยี่สิบ ลบ สิบแปด นะคะคำตอบเท่ากับเจ็ดค่ะนะคะเพราะเป็นการลดลงสองครั้งด้วยกันดังนั้นนะคะขั้นตอนสุดท้ายเมื่อนักเรียนได้คำตอบแล้วอย่าลืมพิจารณาคำตอบด้วยว่าสมเหตุสมผลไหมนะคะอ่าคุณครูนำมาฝากคิดเลขเร็วสี่ข้อหวังว่านักเรียนคงสนุกนะคะป่ะวันนี้ เราไปดูเนื้อหากันนะคะ อ่าใน ร้านนะคะแผนกเครื่องเครื่องไฟฟ้าก็มีเครื่องไฟฟ้าหลายชนิดด้วยกันนะคะ ชนิดแรกนะคะเป็นเครื่องปรับอากาศนะคะ หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อยห้าสิบเจ็ด นะคะโทรทัศน์ แปดหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ตู้เย็น สองหมื่นหกพันห้าร้อย บาทนะคะหม้อหุงข้าว หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทนะคะถ้าคุณครูให้นักเรียนเรียงลำดับราคาสินค้าจากน้อยไปหามากนักเรียนจะเรียงลำดับได้อย่างไรนะคะ ค่ะตอนนี้การเรียงลำดับจำนวนเนี่ยนะคะเราก็ต้องมีพื้นฐาน ในการเปรียบเทียบจำนวนมาก่อนนะคะ การเรียงลำดับจากน้อยไปหามากนะคะ เราก็ต้องพิจารณาจำนวนนั้นว่าเป็นจำนวนกี่หลักนะคะ จำนวนที่มีหลักน้อยนะคะ น้อยกว่าจะมีค่าน้อยกว่านะคะจำนวนที่มีหลักมากก็จะมีค่ามากนะคะ การเรียงลำดับจากน้อยไปมากเราก็จะเรียงลำดับนะคะจำนวนที่มีค่าน้อยที่สุดเป็นจำนวนแรกนะคะตามด้วยจำนวนที่มีค่าเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นและจำนวนมากที่สุดจะอยู่ท้ายสุดเป็นจำนวนสุดท้ายค่ะนะคะ มาดูตัวอย่างนะคะ แปดพันห้าร้อยสี่สิบ นะคะ หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อย นะคะ หกร้อยห้าสิบ นะคะ สามพันเจ็ดร้อยแปดสิบเก้า นะคะคุณครูให้พิจารณาที่จำนวนหลักก่อนนะคะ แปดพันห้าร้อยสี่สิบ นะคะมีจำนวนหลักสี่หลัก หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อย มีจำนวนหลักห้าหลักนะคะหลักค่าเอ่อหลักที่มีค่ามากที่สุดคือหลักหมื่นใช่ไหมคะ ต่อไปหกร้อยห้าสิบมีจำนวนสามหลักหลักที่มีค่ามากที่สุดก็คือหลักร้อยนะคะต่อไป สามพันเจ็ดร้อยแปดสิบเก้า นะคะมีจำนวนสี่หลักดังนั้นเราจะเห็นได้ว่านะคะจำนวนที่มีหลักน้อยที่สุดจะมีค่าน้อยที่สุดนะคะดังนั้นหกร้อยห้าสิบจึงมีค่าน้อยที่สุดนะคะสามหลักนะเป็นจำนวนสามหลัก ต่อไป หนึ่ หมื่นห้าพันแปดร้อย เป็นจำนวนที่มีค่ามากที่สุดเราจึงนำไปไว้ท้ายสุดค่ะนะคะเราได้จำนวนที่มีค่าน้อยที่สุดและมากที่สุดแล้วนะคะก็จะเหลือสองจำนวนนะคะที่มีหลักเท่ากันเนี่ยนะคะเราก็จะนำจำนวนที่มีหลักเท่ากันเนี่ยไปพิจารณาต่อ นะคะ แปดพันห้าร้อยสี่สิบ กับนะคะ สามพันเจ็ดร้อยแปดสิบเก้า เป็นตัวเลขที่มีจำนวนสี่หลักเท่ากันหลักที่มีค่ามากที่สุดนะคะก็คือหลักที่อยู่ซ้ายมือสุดคือหลักพันนะคะแปดอยู่ในหลักพันมีค่า แปดพัน สาม อยู่ในหลักพันมีค่า สามพัน ดังนั้นเราจะได้ว่า สามพันเจ็ดร้อยแปดสิบเก้า น้อยกว่า แปดพันห้าร้อยสี่สิบ เมื่อเราจัด เรียงลำดับแล้วนะคะข้อนี้เราก็จะสามารถสรุปการเรียงลำดับจากจำนวนน้อยไปหามากได้ดังนี้นะคะ หกร้อยห้าสิบนะคะน้อยที่สุดเป็นจำนวนที่หนึ่งนะคะถัดไปก็คือจำนวนที่นะคะมากขึ้นนะคะมากขึ้นนะก็คือ สามพันเจ็ดร้อยแปดสิบเก้า นะคะแล้วก็ไป แปดพันห้าร้อยสี่สิบ และจำนวนที่มีค่ามากที่สุดนะคะก็คือ หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อย ค่ะนะคะอันนี้กลับไปดูเครื่องใช้ไฟฟ้าของเราเมื่อกี้นี้นะคะ ครูให้นักเรียนเรียงลำดับราคาสินค้าจากน้อยไปหามากซินะคะราคาสินค้าที่นะคะมีจำนวนหลักสี่หลักเหมือนกันนะคะเราก็ต้องพิจารณาที่หลักซ้ายมือสุดนะคะหลักพันหนึ่งอยู่ในหลักพันมีค่า หนึ่งพัน แปด อยู่ในหลักพันมีค่า แปดพัน ดังนั้น หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ จึงเป็น ค่าเป็นราคาที่น้อยที่สุดค่ะ ต่อไปนะคะถัดไปก็คือ แปดพันห้าร้อย นะคะแล้วมีค่ามากขึ้นไปอีกนะคะก็คือ หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อยห้าสิบเจ็ด นะคะราคาที่มากที่สุดหรือแพงที่สุดก็คือ สองหมื่นหกพัน ห้าร้อย ค่ะ นะคะนักเรียนเรียงได้ดังนี้ก็คือเรียงลำดับราคาสินค้าจากน้อยไปมากนะคะได้ดังนี้นะคะต่อไป เราไปดูการเรียงลำดับจากมากไปน้อยบ้างจะทำอย่างไรการเรียงเหมือนกับจากน้อยไปหามากเช่นกันนะคะเราจะพิจารณาจำนวนที่มีค่ามากที่สุดเป็นจำนวนแรกนะคะ ตามด้วยจำนวนที่มีค่าน้อยลงนะคะ และจำนวนที่มีค่าน้อยที่สุดจะเป็นจำนวนที่อยู่ท้ายสุดค่ะนะคะ เราไปดูตัวอย่างกันนะคะ ห้าพันห้าร้อยสี่สิบ นะคะ สามหมื่นสองพันแปดร้อยสิบ นะคะ สามพันเจ็ดร้อยแปดสิบเก้า สามพันเจ็ดร้อยเก้า นะคะ นี้เราไปดูซินะคะ เราจะมีการพิจารณาอย่างไร ก่อนอื่นเราพิจารณาที่จำนวนหลักก่อน ถ้าจำนวนหลักนะคะที่มากนะคะ ก็คือมีค่ามากที่สุดนะคะ เรียงไปทีละจำนวนเลยนะคะ ห้าพันห้าร้อยสี่สิบ นะคะ มีจำนวนหลักสี่หลัก สามหมื่นสองพันแปดร้อยสิบ มีจำนวนห้าหลัก สามพันเจ็ดร้อยแปดสิบเก้า มีจำนวนสี่หลัก สามพันเจ็ดร้อยเก้า มีจำนวนสี่หลัก ดังนั้นจำนวนที่มีหลักนะคะมากก็จะมีค่ามากที่สุดนะคะ ดังนั้น สามหมื่นสองพันแปดร้อยสิบ นะคะ มีค่ามากที่สุด เราจึงนำ สามหมื่นสองพันแปดร้อยสิบ มาเรียงเป็นจำนวนที่หนึ่งค่ะ จำนวนแรกเลย นะคะ ต่อจากนั้นเราก็จะมาพิจารณานะคะจำนวนที่มีจำนวนหลักเท่ากันนะคะ ห้าพันห้าร้อยสี่สิบ เป็นจำนวนเลขสี่หลักใช่ไหมคะ หลักซ้ายมือสุดคือหลักพันมีค่า ห้าพัน นะคะ สามพันเจ็ดร้อยแปดสิบ นะคะ หลักซ้ายมือสุดคือหลักพันมีค่า สามพัน นะคะ สามพันเจ็ดร้อยแปดสิบเก้า หลักซ้ายมือสุดหลักที่มีค่ามากที่สุดคือหลักพัน สามอยู่ในหลักพันมีค่า สามพัน ดังนั้นเราจะได้ว่า ห้าพันห้าร้อยสี่สิบ มีค่ามากกว่า สามพันเจ็ดร้อยแปดสิบ นะคะ และ สามพันเจ็ดร้อยแปดสิบเก้า เราจึงนำ ห้าพันห้าร้อยสี่สิบ ไปเรียงเป็นจำนวนที่สองนะคะ จากนั้นเรา ก็จะนำจำนวนนะคะ สองจำนวนเนี่ยมาเปรียบเทียบกัน นะคะ สามพันเจ็ดร้อยแปดสิบ นะคะ สาม และ สามพันเจ็ดร้อยแปดสิบเก้า สามพันเจ็ดร้อยแปดสิบ นะคะ พิจารณาที่หลักซ้ายมือสุดนะคะ ซ้ายมือสุด สาม อยู่ในหลักพันมีค่า สามพัน เท่ากัน เราก็ต้องเลื่อนเลื่อนไปพิจารณานะคะ หลักถัดไปทางด้านขวามือ ก็คือหลักร้อย เจ็ด อยู่ในหลักร้อยมีค่า เจ็ดร้อย เท่ากัน เราก็ต้องเลื่อนไปพิจารณาที่หลักสิบนะคะ หลักสิบ แปด อยู่ในหลักสิบมีค่า แปดสิบ เท่ากัน ดังนั้นเราจึงต้องพิจารณาที่หลักหน่วย ศูนย์ อยู่ในหลักหน่วยมีค่า ศูนย์ เก้า อยู่ในหลักหน่วยมีค่า เก้า ดังนั้นนะคะเราจะได้ว่า สามพันเจ็ดร้อยแปดสิบเก้า มีค่ามากกว่า สามพัน เจ็ดร้อยแปดสิบ ค่ะนะคะ จากตัวอย่างนี้เราก็จะสามารถเรียงลำดับจำนวนจากมากไปหาน้อยได้ดังนี้ค่ะ สามหมื่นสองพันแปดร้อยสิบ นะคะ ห้าพันห้าร้อยสี่สิบ นะคะ สามพันเจ็ดร้อยแปดสิบเก้า นะคะ และนะคะ สามพันเจ็ดร้อยแปดสิบ ค่ะนะคะการเรียงลำดับจำนวนจากมากไปหาน้อยนะคะ นักเรียนต้องนำเอาจำนวนที่มากที่สุดนะคะ มาเรียงไว้เป็นอันดับหนึ่งนะคะ และนะคะจำนวนที่มากที่น้อยเอ่อที่น้อยลงน้อยลงและน้อยที่สุดเป็นลำดับสุดท้ายค่ะนะคะ เราไปดูอีกนะคะ ตอนนี้การคุณครูจะให้นักเรียนเนี่ยเรียงลำดับสินค้าจากมากไปหาน้อยบ้างนะคะ เครื่องปรับอากาศราคา หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อยห้าสิบเจ็ด หม้อหุงข้าว หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ นะคะ โทรทัศน์ แปดพันห้าร้อย นะคะ ตู้เย็น สองหมื่นหกพันห้าร้อย นะคะ เราก็ต้องมาพิจารณานะคะ ราคาสินค้าที่มากที่สุดนะคะ เราเรียงไว้เป็นอันดับหนึ่งนะ นักเรียนมองหรือยัง อันไหนคะ ค่ะ ก็คือราคาของตู้เย็นใช่ไหมคะ สองหมื่นหกพันห้าร้อย นะคะ แล้วก็นะคะ ราคาที่น้อยลงค่ะ น้อยลงนะคะ น้อยลงจาก สองพัน เอ่อ สองหมื่นหกพันห้าร้อย คืออะไรคะ ค่ะ หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะ แล้วก็นะคะ น้อยลงอีกค่ะ นะคะ แปดพันห้าร้อย ค่ะ และน้อยที่สุดอยู่ท้ายสุดค่ะ ก็คือ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ นะคะ สำหรับวันนี้การเรียงลำดับจำนวนนะคะ ก็คงไม่ยากเกินไปนะคะ คุณครูหวังว่านักเรียนนะคะ ก็กลับไปทบทวนและทำแบบฝึกหัดตามเอกสารที่คุณครูแจกให้ก่อนหน้านี้แล้วนะคะ คณิตศาสตร์ไม่ยากอย่างที่อย่างที่คิด ขอให้นักเรียนได้กลับไปฝึกฝนนะคะ แล้วทำแบบฝึกหัดนะคะ พบกันใหม่ครั้งหน้า นะคะ สวัสดีค่ะ